มารีวิว Mazda Thunder นะครับ Mazda Thunder Mazda Thunder อ่า หนึ่งเก้าเก้าสี่ สองพันห้าร้อยสามสิบหก หนึ่งเก้าเก้าสี่ สองพันห้าร้อยสามสิบหก อ่าพวงมาลัย power นะ แอร์เย็น มีเทปเกียร์เกอร์เข้าง่าย ตัวเนี้ยเป็นเกียร์งอภายในสวยรถรถบ้าน รถบ้านอะ ฝ้าเพดานสวย รถพร้อมใช้ Mazda ทัน Mazda Thunder สองพันห้า เครื่องมังกรดำ ภายในสวย อ่า ฟังก์ชันเรือนไมล์เนี่ย ไมล์ขึ้นประมาณสี่แสนกว่าๆนะ เกจน้ำมูกน้ำมัน ไมล์วัดรถเครื่องไมล์วัดความเร็ว เกจแบตเตอรี่ขึ้นหมดเลย แอร์เออเย็น เบรกคลัตช์นุ่ม เอกสารชุดโอนพร้อมอยู่ตรงนี้ อ่า เดี๋ยวมาดูรอบคันเนาะ เครื่องแห้ง เครื่องแห้งมาก เครื่องใช้ดีมากเนี่ย ตัวเนี้ยแห้งกึกเลย เครื่องน้ำไม่ดันควันไม่ไหล เดี๋ยวรอดูสตาร์ท เอกสารชุดโอนพร้อม ภาษีหกสี่ ดูรอบคันก่อน น้ำไม่ดันควันไม่ไหล เอกสารชุดโอนพร้อม พวงมาลัย power ยางดีสี่เส้น สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิบห้า มีนาคม สองไฟ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไฟขึ้นครบหมดทุกจุดเลยนะ ไฟออกขึ้นครบหมดเลย ไฟ ไฟสูง ไฟต่ำ ไฟเลี้ยว ไฟเบรก ไฟทัส ไฟท้าย แตร ดังหมดเลย มี roll bar กันชนท้าย ที่ปัดน้ำฝนอะไรขึ้นหมดเลย ตรงเนี้ย สีสวย สีเดิมบางโรงงานเลย รอบคัน ตำนี้มีบ้างนิดหน่อย รถไม่ได้ตามสภาพนะ รถคันนี้ไม่ได้ตามสภาพนะ รถพร้อมใช้เลยพอตรวจเช็ค ระบบการใช้งานมาหมดละ สตาร์ทไม่ลากไหล เครื่องเดินเรียบ แอร์เย็นพวงมาลัย power ช่วงล่างตึบเลยละ ยางใหม่หมดเลยสี่เส้น ไฟออกครบหมดเลย เอกสารชุดโอนพร้อม อะไรเนี้ย เอาน่าดูคร่าวๆแค่นี้ก่อน ฟังเสียงเครื่องกัน